สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวน้ำยาเคลือบรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ ข้างนี้เราไม่ได้ทา ไม่ได้ทา เคลือบไว้นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราทา ทาเคลือบนะครับ ไว้ฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ มันก็จะแบบกันฝุ่นได้ ดีขึ้นครับ ฝุ่นมันก็จะไม่เกาะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้นะฮะมันก็จะกันน้ำได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดลองกันเลยนะครับ อันนี้ฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะฮะ และอันนี้คือฝั่งที่ทานะครับ เม็ดมันจะกลมแล้วมันก็จะสูงนะครับ แล้วดูนะครับฝั่งนี้ผมฉีดนานพอๆกันนะฮะ แล้วเม็ดน้ำครับที่เกาะครับมันจะมีน้อยกว่าฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้น้ำมันจะอยู่เยอะกว่าครับ นี่ฮะลองดูอีกที แล้วก็เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่ง นี่ฮะพอมันโดนน้ำมันก็จะไหลลงเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวลองเป่าดู มันก็จะไหล แล้วดูฝั่งนี้ฮะเดี๋ยวลองเป่าดู ฝั่งนี้จะไม่ค่อยไหลเท่าฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจอยากซื้อนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ ถ้าบอกว่ามาจาก Jinn On The Sky นะครับ จะได้ลดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกระทืบไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ครับ